สวัสดีครับวันนี้มารีวิวลูกรักคันสุดท้ายแล้วนะครับคันนี้ ดราก้อนครับผม พอดีว่าจะขายนานแล้วแต่เมียไม่ยอมครับผม พอดี ซื้อรถปาเจโร่ให้เมียแล้วเมียก็เลยบอกอ่ะงั้นขายได้ นะฮะ คันนี้เมียผมขับได้ครับตอนนั้นเลยไม่ยอมให้ขายครับ นะฮะ ตอนนี้ได้รถใหม่แล้วลืมคันนี้ละ แบตใหม่นะครับแบตเนี่ยแบตใหม่ โบใหม่นะครับ โบ IHI โบแท้นะครับ โบ3000แท้ หม้อน้ำล้างใหม่นะครับ แล้วก็มีอินเตอร์บนนอกแท้นะครับอินเตอร์บนนอกแท้ปั๊ม12มิลนะครับ ปั๊ม12มิล อันนี้ไม่ได้ตั้งปั๊มตั้งควันท่วมมากนะฮะ เพราะคันนี้ผมขับต่างจังหวัดบ่อยอะพอดีหล่อ วินวอนแท้ครับผม นะฮะวินวอน 9,000 ปอนด์ครับผมดึงสบายๆเหลือๆครับวินวอน กันชนเปียกแข็งๆครับผม ไซเรียว บันไดเหล็ก กันชนท้าย โชค โปรเฟนเดอร์ซับแทงทั้งหมดนะครับ นะฮะ ของเล่นเหนือเหนือครับวันนี้ ไฮโซครับผมนี่ โปรเฟนเดอร์ซับแทงครับยางเต็มๆนะ อาร์มซ้ายขวานะตัวนี้เป็น ให้ตัวได้นะให้ตัวแบบอย่างนี้ได้เวลารถบิดตัวนะครับ นี่เหนือเหนือ ท่อ2 นิ้วครึ่งออกท้ายนะครับ ชนเหล็กที่ลากพร้อมนะ แม็กไลเนอร์สวยๆ รถไม่มีผุครับช่วงล่างยิง กันสนิมไว้หมดแล้วนะครับนี่ฮะ โชคเปลเฟนเดอร์นี่ท่อออกช่วงนี้เลย อ่ะ นี่ กันสะบัดหลัง นะ รถไม่มีผุ ยิงกันสนิมเรียบร้อย นี่ หล่อมากครับคันนี้ไอ้หล่อ เพราะมันออปชั่นได้ครับเวลาจอดอะไรอย่างงี้คนมองดิ ภายในก็สวยเดิมไม่มีแตกหัก ไฟบนหัวเก๋งก็แปลงเป็นใหญ่ สว่าง ไม่แทงตาตอนกลางคืนเวลาเปิดครับผม เบาะเป็นเบาะแท้นะครับ เบาะแท้ครับผม สร้างใหม่สร้างเป็นแบบแนวซิ่งงานดีครับผมนั่งสบาย อ่ะ ช่องแอร์เดิมโรงงานนะครับ วิทยุติดนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะครับผมคันนี้ ภาษี66ครับ รถคันนี้ ลงเล่มอย่างละเอียดเลยนะครับ คันนี้ลงเล่มอย่างละเอียดเลย เพราะปกติผมเห็นรถคานอ่ะมันจะเป็นลงแบบว่า รถยกสูงวางคานอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็จบไปคันนี้ ลงเล่ม รถวางคานหน้าหลังแหนบเทิร์นบนนะครับยาง37ครับผม ลงเรียบร้อยครับผม นะฮะ โอนได้นะครับ แต่ล้อล้น ท่านต้องแก้เอง หรือจะให้เราแก้ให้เดี๋ยวเราหาล้อ แคบแก้ให้หน่อยแล้วหาซุ้มล้อใส่ครับ เพราะมันจะผิดตรงนี้ที่เดียวเดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยทำไมโกหกกูวะ รถลงเล่มโอนได้ทุกขนส่งแล้วทำไมกูไปโอนไม่ได้ล้อล้นอะไรอย่างงี้ ตอนแรกเป็นหน้าแคบครับผมโอนขนส่งแต่ทีนี้ผมชอบล้นล้น ผมเลยลองอะแดปเตอร์ หน้าแต่ข้างหลังมันในนี่อยู่แล้วคานก็เป็นคาน106นะฮะเมื่อกี้ลืมบอกเลย ออปชั่นคาน106เต็ดหน้าหลังเต็ดโมนะครับเต็ดหน้าหลังเต็ดโม นี่ เกียร์โฟอะไรเข้าได้ปกติครับตั้งศูนย์ได้ร้านทั่วไปเลยครับคาน106ครับผม วางเนียนครับ นี่รถทีเดียวติดครับผม ควันท่วมๆ จะเกิน5 นาทีแล้ว เกียร์โฟเขาได้ปกติ นะ เกียร์โฟเขาได้ปกติ ฟรีล็อกบิด ไม่แน่นนะมือบิดได้เลย เครื่องดีครับคันนี้ เหนือ ไม่มีระบายนะครับ ฝากระโปรงก็เป็นโชค นะฮะ โอเคครับสนใจยังไงติดต่อ